บริษัทเฮเวอรี่ไฮไลท์จำกัดสื่อโฆษณาทุกรูปแบบ ร่วมกับเครื่องดื่มสตรีเอเนจีดริงเอซ่า อร่อยให้พลังงาน น้ำปลาร้าสิริพรบ้านแซ่บปลาร้าหนูวันผู้พวงดิบ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของทีมงานในเวทีฤดูกาลนี้นะครับ ภูมิใจนำเสนอหัวหน้าสาวผู้นำทีมงาน คอนเสิร์ตร่วมสมัย จากสายเลือดนักสู้ผู้ทางฝัน ก่อให้เกิดเป็นผลงานสื่อสารศิลป์ผู้สร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่ชาติ ศิลปินวงดอกคูณผู้เสียงแขกหลากหลายเพลงให้กำลังแฟนรู้จักเป็นประจักษ์คู่วงการไม่ห่างหายขอรอยยิ้มหวานประสานใจ เสียงปรบมือดังๆให้ใหม่พัชรีต้องแขกครับ
ผู้หญิงหลายผัวบ่แม่นคนสัวปานนั้นดอกเด้อ กาฬสินธุ์ส่งเสียง ไฟพัชรีสวัสดีค่ะ จุดดำตรงกลางหัวใจ มีไผสิหูแน่บ่ เป็นอย่างจังเดียวมาลอ มาตัวกันอยู่บ่เศร้า หักไผก็ได้แค่เจ็บ อักเสบหัวใจพังนอ จนให้บ้านสาบ้านเบา ว่าเขาเป็นคนบ่ดี ก็เคยมีอยู่ดอกความ ต้องเจ็บหนักเพราะคนใจร้ายเห็นนอกเป็นงัวเป็นควายบ่รู้ตนกันแน่ดี ถึงย้อนเพราะปานของเล่น หัวใจเป็นแป้วทุกที กลายเป็นกุลสตรี ที่มีประวัติในครัว ผู้หญิงหลายผัวบ่แม่นคน สัวปานนั้นดอกเด้อเพียงแค่ผ่านพ้องเอาเจอกับพวกผู้ชายที่บอกจริงใจ ถือคนเหยียดหยามมันเจ็บมันซ้ำจนหอดทางไหน หากย้อนเวลาคืนใดคือสิบ่มีภัยอยากให้เป็นแบบนี้ จุดดำตรงกลางหัวใจ อยากให้อายใส่โลกได้บ่ บอกขออย่างหลายดอกน้องขอแค่หัวใจอายนี้ ถ้าหากว่ากล้ายืนยันสิหักแค่น้องก็พร้อมยินดี ผู้หญิงหลายผัวคนนี้พร้อมยกชีวิตให้อายคน เดียว ขอเสียงคนโสดหน่อย เฮ้ เราได้ช่วยกันร้องนะคะ พร้อมกัน ป้า ผู้หญิงหลายผัวบ่แม่นคนสัวปานนั้นดอกเด้อ เพียงแค่ผ่านพักพบเจอกับพวกผู้ชายที่บอกจริงใจ คือคนเหยียดหยามมันเจ็บมันซ้ำจนหอดทางไหน หากย้อนเวลาคืนใดคือสิบ่มีภัยอยากให้เป็นแบบนี้ จุดดำตรงกลางหัวใจ อยากให้อายใส่โลกได้บ่ บอกพออย่างหลายดอกน้อง ขอแค่หัวใจอายนี้ ถ้าหากว่ากล้ายืนยันสิหักแค่น้องก็พร้อมยินดี ผู้หญิงหลายผัวคนนี้พร้อมยกชีวิตให้อายคน เดียวผู้หญิงหลายผัวคนนี้ หมดทั้งชีวิตให้อายคน เดียว มีผัวเดียวมันไม่โก้มีเป็นโหลโก้จะตาย ในเมื่อหาผัวที่ดีไม่ได้ก็หาผัวใหม่ให้ใหญ่ยาวกว่าเดิม ขอเสียงคนบ่มีผัว บ่ย่านผัว หนีผัวมาเที่ยว คนโสด อันไหนกันแน่
หัวหน้าครับ
จ้า
ขอเริ่มสงสัยแล้ว
ยังมา
ขอเสียงคนบ่มีผัวกับห้อง
เออ
แต่ว่าขอเสียงคนบ่ยานผัวกับห้อง
เออ
สรุปแล้วมันมีผัวหรือบ่มีผัวสินี่
มีผัวอยู่ห่างบ่มีผล
นี่ ยันแมนอยู่
ชมรมพยานผัวท่าน
เออ
มีผัวแต่ไม่มีผลว่าเรียกผัวป๋ามือเอามือก็ได้
โอ้ยกับแม่นแล้วเนาะครับเมื่อนี้ป๋าแล้วมือหาเอาบักไม่ได้ทันทีเลย
บ่ ป๋าอะไรแล้วก็มาเอาบักนี่ล่ะบักเอาเอาไหม
เอาบักไหน
เอาบักที่ป๋ามันนี่ล่ะ
เอาป๋ากันให้หยังสนะ
เอาป๋ากันหาเรียนกินเบียร์แซ่บๆ
เอาทำทาโสผิดกันเพราะได้กินเบียร์ โอ้เป็นจังสั้น
ชีวิตครูมันสงบสุขผลก็เลยหาเลี้ยงผิดกันเชื่อ
โอมาจังสั้นเชี่ยวอยู่
พอได้ พอได้ซื้อเบียร์แซ่บๆมานั่งกินน้ำกันเนี่ย ใหม่พัชรีสวัสดีค่ะ สิ่งเดียวใหม่พัชรีกับลงแทบตักพี่น้องบ้านเฮาสุหูสุคนสุกรรมสุฝ่ายบุญหลายสายยาวบุญหอนหยัดเกี่ยวจากได้เอี่ยวมาหาพ่อหาแม่ในมือนี้ขอบคุณไปยังทีมงานผู้จัดที่ให้โอกาสลงหลานทีมงานคอนเสิร์ตร่วมสมัยได้มามอบความมองความเสนานาเวทีให้พี่ให้น้องในค่ำคืนนี้และที่ขาดบ่ได้เลยกราบขอบพระคุณพี่น้องสุหูสุคนที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาให้กำลังใจทีมงานในมือนี้อยู่นำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายเมื่อนี้มาหาพี่หาน้องค่ะคุณโตขา
ครับผม
บ่ได้มีแต่แต่ลำสิ่ง